โอเคนะครับ ก็ทำให้สวัสดีนะครับ วันนี้เรามีกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นสุ่มทีมไต่แรงกันนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับผมขาดอีกแค่เกมเดียวนะครับ ผมก็จะขึ้นแดง2ดาวเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ ซึ่งคลิปนี้ซึ่งเกมนี้นะครับ ผมไม่ได้เล่นตามที่ท่านผู้ชมขอมาเนาะไม่ได้เล่นปืนตามที่ท่านผู้ชมขอมาก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะก็เป็นคลิปวอร์มมือเล่นๆไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวสำหรับปืนที่ทุกคนอะไรคนไหนขอมาเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นให้ต่อแล้วกันนะครับเนาะก็โอเคนะครับเอาเป็นว่าเราไม่พูดมากแล้วกันนะครับไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะโอเค let's go โอเคนะครับมา
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคซึ่งคลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนี่ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะอย่างที่ผมบอกนะห้องไม่เก็บเสียงนะโอเคเดี๋ยวผมไปลง ศูนย์น่าจะลงศูนย์นะถึงอยู่เปล่าวะ ไม่รู้นะลองลงนะครับลองลงดู ว่าผมดูจากลักษณะนะครับนะ คิดว่า นั่นไงกูว่า <laughs> คิดไปไม่ผิดจริงนะครับดูทรงแล้วใช่เลยครับไม่มีนกนะครับ โอเคถ้าไม่ถึงก็เดี๋ยวผมลง ข้างล่างตรงนี้เอาแล้วกันนะฮะลงแถวๆเนี้ยโอ้โหมันเห็นตีเป็นนะฮะ ลางสังหรณ์ไม่ดีลงอย่าตรงนี้ก็ได้วะ โอเคมาอุ้ยอุ้ย โอ้เลือดเลยซี่โอ้โห แล้วผมได้ปืนก๊อกไง นี่เข้าหัวไป2 เม็ด นี่ไง แล้วแดงเถือกไง แล้วเขาเอาผมไม่ลงเนี่ยโอ้โหเขาพื้นที่ได้ก็ได้เปรียบกับผมปืนก็ได้เปรียบกว่านะครับแต่เขาแพ้ความคมของ M1917 ผมไง คิดจะสู้กับท็อปประเทศเหรอครับน้อง <laughs> ส่งขี้โม้ไปโอเคมาเดี๋ยวผมขอฟาร์มไปสักครู่แล้วกันนะไม่รู้ เราจะ เจอคนหรือเปล่านะแถวนี้ซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะแบบ ไม่ได้เล่นตามปืนที่ท่านผู้ชมขอมานะอาจจะวอร์มเดี๋ยวคลิปนี้เจอสกาก็เอาสกาแล้วกัน เราไม่ได้จับมาหลายคลิปแล้วนะ ผมขอวอร์มสกาสักก่อนแล้วกันนะฮะสักนิดนึงขอวอร์มก่อน เจอ ไม่โดนต้องรอจังหวะเขาวัดนะครับเราจะได้เปรียบ นี่ไงเนี่ยเวลายิงสกาพวกนี้แนะนำให้รอจังหวะเขายิงสวนเรานะแล้วเราค่อยเปิดนะครับใช่ไหมแค่นี้เราก็ ไหวละชิลนะครับ โอเคซ้ำก่อนนะ อุ๊ย มีตัวว่ะ ไม่โดนนะข้างหน้าตรงนั้นก็มีนั่นไง ไม่โดนข้างหลังเราก็มีนะผู้ชม ชิบหายละล้อมรอบเลย เอาไงดีวะเนี่ย เว้ยอุ้ยสกา3ว่ะสวยจัดโอเค คิดเดี๋ยวผมเล่นเกมนี้ผมเล่นสกาคู่กับ MP5 แล้วเนาะเอ้ย MP40 แล้วกันโอ้ชอบเรียกผิดตลอดเลย ไม่ได้จับ2ปืนนี้มาคู่กันนานแล้วนะฮะ เหมือนข้างบนน่าจะมีคนนะฮะใช่ป่าวะ นั่นไงเห็นหัว ไม่ยิงทำไมวะ โอเค โอเคผมออกดีกว่า โอ้โหแล้วเบิ้ลซะยาวเลย โอเคมาข้างบนนี้มีตัวนะฮะ ดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า นี่ครับผมได้ยินเสียงแล้ว ขึ้น เขาอยู่บนตรงนี้เขาดักแล้วผมยิงไม่โดนนี่ ไม่โดน โอ้เขาหัวไม่โอ้ยโอ้โหแรงจังวะ ผมก็ไม่มีหมวกแล้วนะถ้าผมโดนเขาเปิดหัวผมก็แตกนะฮะ ดูกันว่าใครจะคมกว่ากันนะฮะน้อง มานี่อ่ะ ทะลุไอ้วออีกโอ้โหเหลืองเตอะนี่โอ้โหไม่ตาย โอ้โหเนี่ยนะครับคนสภาพไม่ได้จับ MP40 มานานก็งี้แหละฮะผมไม่ได้เล่น MP40 โคตรจะนานเลยนะโอเคมา กระโดดออกไม่โดน ตรงนี้นะครับเราต้องวัดจังหวะนี้แหละ นี่ไงแดงอยู่เอ้ยมีตัวยิงอีก โอ้โห เมื่อกี้ได้เสียงไหมผมใจขอไปนะ โอเคมือเพิ่งตะกี้เผลอมือปัดไม้นะฮะ พันยาก่อน ยังไง นี่ไงเดินตรงนี้ก็แตกดิพี่คิดได้ไงกันนี่ไปซ้ำก่อนแล้วกันอุ้ยข้างหลัง เยอะจังวะ ทุกทิศทุกทางจริง โอ้โหเล่นอย่างยากเลยนะ โอเค <coughs> พันยาก่อนนะผู้ชม โอ้โหแล้วก็สูตรเราจะหมดด้วยนะ MP5 เรานะฮะ โอเคเหมือนตรงนู้นจะมีเอ้ยมีตัวเพิ่งโดด แล้วก็ เหลืองทุกเม็ด <laughs> เคมก็ต้องมีพลาดกันบ้างอุ้ยโคตรแรงเลยใครยิงโอ้โหโอ้โหโอเคผมนี่ลงก่อนเลยตะกี้เหลืองแบบทุกเม็ดเลยนะฮะขออภัยแล้วกัน โอเค ต้องวอร์มหน่อยเรากำลังวอร์มสกาไม่ได้จับสกานานนานนะฮะ เห็นอะไรเอ๊ะ เรียบร้อยแดงเถือกเดินตรงนี้ก็แตกครับพี่ โอเค นี่ไง แตกมาดิคิดว่าจะเอาผมลงเหรอ ยังเร็วไปโอเคต้นไม้แตกแล้วนะฮะ มันผมเห็นมีตัวอีกนะตรงนู้นนะ เดี๋ยวกระสุนเราจะหมดแล้วนะโอเคสามหมดเอ๊ะ มันผมได้ยินเสียงว่ะ ใช่ปะ ได้ยินเสียงมาแบบนี้เก็บของก่อน เฮ้ยได้ยินนั่นไงนั่นไงเห็นละ นี่ไงกระโดดเข้าหน้าต่างก็แดงเถือกไปสิครับน้องโอเค นี่เก็บซ้ำก่อนนะผู้ชมเอาดี8 คิวแล้วนะท่านผู้ชม โอเคโอ้ยอันนั้นผมนึกว่าคนโอเคเก็บของก่อนแล้วกัน โอเค โอ <coughs> เคไปงั้นเดี๋ยวผมไปที่อื่นกันดีกว่าเนาะ โอเคจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะกันนะฮะ ไม่โดนว่ะ ไม่โดนอีกโอเคผมถอยก่อนดีกว่าเขาได้เปรียบกับเราแล้วเขา ปืน AC ด้วยนะหรือเปล่าไม่รู้นะตะกี้ ใครยิงผมวะ ก็โอเคเราต้องมาเล่นบ้านนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคโอ้โหเราเว้นกัน เสียงทีไม่รู้ถ้ามันเข้าคลิปต้องขออภัยจริงนะสำหรับเสียงวัยรุ่นเด็กแว้นนะฮะ ไม่โดนไม่ตายอ้าวเหอะโอ้ยติดหน้าต่างโอเคผมปาแล้วน้ำแข็งไปเผื่อเขาจะตาย แล้วโดน70แล้วโดน50ไงโอเคโคตรเจ็บแต่ไม่ตายโอ้โหอึดจังวะ โอเคมา จังหวะนี้นี่2 เม็ดพอแค่นั้นแหละ <laughs> เมื่อกี้2 เม็ดเลย1 เม็ดว่าไม่รู้เหมือนกันนะโอเคตายนะฮะ โอเคมา โอเคชูเพื่อนก่อนนะครับ โอเค <coughs> โอเคผมแลกสโคป4มาแล้วกัน มันไม่เจอนะฮะ ผมบอกเลยนะถ้าเราจะเล่นสกายเก่งนะครับจาก scope ยิงหัวให้เก่งนะครับสกาต้องเน้นที่ scope 4นะเพราะว่ามันอย่างที่บอกนะครับสกาเป็นปืนที่ถ้าใคร scope จริงๆนะครับบอกเลยโคตรจะดีนะครับโคตรจะโหดนะฮะโอเคเนาะโอเค โอเคตรงนี้ศพเพียบเลยนะฮะ โอเค โอเคเดี๋ยวเนี่ยตรงข้างหน้าอุ้ยเพื่อนโดนนะข้างหน้าเรา ยิงไม่โดนยิงไม่โดน เขาเล่นซิกแซกนะฮะเรายิง scope ยิงค่อนข้างยากนะครับโอเคมาผมดันแม่งเลยละกันนะ โอเค มาลิงจิกเกียกไปหนึ่งทีจังหวะนี้โผล่ไหมเขาจะกล้าวัดกับผมไหม เอา นี่เม็ดเดียวพอแดงคมๆนะ
ที่สองหน่อย
เหมือนเบอร์2เขาจะให้ชุบนะ
มานะเบอร์สอง
โอ เค <coughs> ผมรู้สึกเจ็บคอจังวะ <laughs> เหมือนผมจะ เจอนั่นไงว่าแล้วมีคนแล้วเพื่อนตาย โอ้โหเบอร์2เพิ่งลงมานะฮะ โอเค นี่ไงเดินตรงอย่างเงี้ยแตกดิพี่ผมบอกแล้วอย่าเดินตรงครับน้อง โอเค เหมือนเพื่อนจะตรงเพื่อนจะมีนะนั่นไงโอ้โหแล้วเขามาแว้นอีก โอ้โหแล้วเพื่อนเปิดโคโน่อย่างเงี้ยจะโคบให้ยังไงครับนี่ โอเค ต้องหวังว่าเพื่อนจะไหวนะเหมือนจะ2ตัวป่ะน่ะใช่ป่ะ โอ้ตรงเพื่อน2ผมว่าเพื่อนตาย เพื่อน2เรียบร้อยครับว่าละ โอเคโอ้ตะกี้เหมือนเจอซองควงแต่เราไม่เล่นแล้วกันนะ ท้ายเกมขนาดนี้แล้วไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง โอ้ยโอเคผมกลับไปชุบเพื่อนก่อนนะฮะชุบได้คนเดียวนะ
เบอร์สอง
โอเคเหมือนเพื่อนเบอร์2เขาจะให้ชุบเขานะ โอ้โห โอเค
เบอร์สอง
<coughs> ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
สองนะ ขอร้องเถอะ
โอเค อ้าว
ขอโทษ
คือตะเกียบมือผมจะไปกดเลือกเบอร์2เว้ยแล้วแม่งอะไรวะไป โอ้ คือผมไปกดไม่ติดแล้วผมเผลอไปกดยืนยันนะฮะ แล้วมันไม่เรียกเบอร์2ให้โอเค โอ้แล้วเพื่อนเขาได้0 kill นะ เข้าใจเขาเลย นะฮะอันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจริงครับท่านผู้ชม แต่ก็เนาะมันตามคิวจริงๆอ่ะเบอร์1เขาได้เขาตายก่อนนะเนาะโอเคเนาะ เอ๊ะเบอร์1หรือเบอร์2วะได้เบอร์2น่าจะตายก่อนนะครับถ้างั้นขอโทษด้วยเลยอุ้ยยิงไม่ตาย โอ้โหโคโน่นะฮะโอเค เมื่อกี้แดงเถือกเลย ตัวเพิ่งโดดตรงนั้นด้วยนะครับ โอ้แล้วเพื่อนตายแล้วเบอร์1ตายชุบมาตายอีก โอเค <coughs> กระสุนจะหมดแล้วนะท่านผู้ชมตอนเนี้ยขบวนหัวเราเพียบเลยนะครับน่า2-3ตัวเลย บนเขานู้นก็มี นี่ไงตาย แต่ผมไม่น่าจะได้นะเขาน่าจะชุบกันนะข้างบนน่าจะมีตัวอยู่ ข้างบนนะเขาน่าจะมีสัก3ตัวป่ะข้างบนนี้ก็น่าจะมีสัก3ตัวเหมือนกันนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะ มีระเบิดนี่ดาวหนึ่งมาดิ โอเค เฮ้ยเขาลงมานี่ไงโอ้โหเพื่อนก็แตกเอ้ยอ้าวแล้วก็แตกอีก โอ้โหแล้วก็ซ้ำโคตรเร็วเลย โอ้ นี่ไงลงเข่าอย่างนี้ก็แตกเลยพี่ รีบลงเกิน อ้าวไอวอลไม่ทันไอวอลไม่นี่ไงมาดิ มาดิลงเข่างี้ลงเข่าอย่างนี้เหรอ ประมาณในตัวผมเกินไปละ นี่ไงมาดิหมดทีมบอกเลยไม่ได้เกิดไม่ได้ผุดมาบอกเลย แค่นั้นแหละเหลือตอนนี้น่าจะเหลือแค่ข้างบนตรงนี้นะครับน่าจะ3ตัวเลยนะฮะโอเค เกมนี้ต้องขอโทษเบอร์2ด้วยละกันนะ โอเคนะฮะมันกดไม่ติดเนาะไอวอลผมไม่เก็บแล้วนะไอวอลเรามี20แล้วนะ นี่โอ้โห นี่ไงดาวไปซะซ้ำได้ไหม ซ้ำทันไหมเนี่ย โอ้โหไม่ทัน กระสุนแม่งเป็นติดโอ้โห หลอนเอ้ย นี่ไงดาวซะอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น ยิงแรงเกิน โอ้โหโอ้โหแล้วเขาเกิดแล้วกระสุนหมดพอดีโอ้โหไม่งั้นเขาแตกแล้วผมบอกเลย โอเคคนไอ้ผู้ชายตะกี้เสื้อฟ้าน่าจะตี้ที่ผมฆ่าบนเขาตะกี้3ศพนะฮะนี่เอ้ยคนวิ่งมางี้เหรอ นี่อ่ะอ้าวไอ้คนตายวงปะเนี่ย โอเค ได้มา17คิวนะฮะแอบหลังรถก็ไม่ไหวนะครับน้อง โอเคก็เกมนี้ก็แปลว่าสำหรับก็ได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะมา โอเคน่าจะขึ้น3 2ดาวพอดีนะครับขึ้นไหม สวย2ดาวคมๆบวกเต็มๆนะฮะ โอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะกดแชร์กันเยอะนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ